ลงสระแล้ว ไฟมันดีแล้วเนี่ย
วันนี้ต้องมาเตรียมพื้นที่ก่อนนะครับ มาเคลียร์พื้นที่ เพราะว่าโอกาสที่จะทับเตาตัวนี้นะครับ มีสูงมาก มันก็ต้องมารื้อสังกะสีออกนะครับ ต้นไม้พวกนี้ก็น่าจะโดนทับไปด้วย วันนี้นะครับเราได้ทำการนัดช่างมาตัดต้นไม้แต่เช้าเลยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะได้ตรงตามเป้าหมายหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มตัดแล้วนะครับ
ตามเป้าอยู่หรอก
ต้นแรกก็ ลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ มาลงมือ ต้นที่สองกัน ตอนนี้ก็ปีนไปมัดเชือกก่อนนะครับ ต้องมัดเชือกให้สูงที่สุดนะครับ เราจะได้ดึงง่ายๆ มาดูกันว่าจะง่ายอย่างที่คิดหรือเปล่านะครับ เราจะต้นที่สองนี้จะดึงไปด้านหลังเลยนะครับ ดึงออกจากคู ขอบสระไป ทุ่งนาโล่งๆนะครับ ตอนนี้ก็มัดเชือกเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงมาแล้ว เดี๋ยวก็พร้อมลงมือตัดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ จะล้มไปทางไหนนะครับ
สิไว้เป็นเม็ดพุ่นเตะ สำนีพอปะ ว่า50 เซนกับพี่แล้ว เอา ลงสระแล้ว ไฟมันหนีบแล้วเนี่ย บ่ไหวตอนนั้นน่ะ ไฟมัน ลงสระแล้ว ไฟมันหนีบแล้วเนี่ย
ตอนนี้ต้นที่สองก็ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ตรงตามเป้าหมายนะครับ คือดึงไปด้านหลังนะครับ แต่ก็ เอาไม่อยู่นะครับ ลมพัดวูบเดียวก็ลงมาขอบสระเลย นะครับ แต่ยังดีที่ว่าไม่ลงไปในน้ำนะครับ มันอยู่ขอบสระก็ทำให้ทำงานง่าย หน่อยนะครับ โอเคครับ ต้นที่สองก็เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากตัดเสร็จแล้วนะครับ ทั้งสองต้น ตัดลงมาหมดแล้วนะครับ เราก็มาสำรวจความเสียหายนะครับ ตอนนี้ ต้นแรกนะครับ เป้าหมายคือไปทางเตานะครับ แต่ก็ไม่โดนนะครับ เตาไม่เสียนะครับ ล้มไป ตามคูสระนะครับ ตามขอบสระเลย ตามขอบสระนะครับ ก็จะมีความเสียหาย ในเรื่องต้นไม้นะครับ ต้นกล้วยต้นมะกอที่เราปลูกไว้นะครับ เพราะว่าต้นไม้ต้นนี้มัน ความสูง ประมาณ 20 เมตรได้นะครับ 20 รวมยอดก็ 20 กว่าเมตรนะครับ นี่คือ ภาพความเสียหายนะครับ กิ่งไม้นะครับ เขาจะไปฟาด ต้นกล้วยต้นมะกอนะครับ แต่ก็ยังดีนะครับ คือไม่มี ต้นไหนที่โดนทับตรงๆนะครับ คือไม่ล้มไม่หักไปทั้งต้นนะครับ โดนแค่กิ่งใบนะครับ เดี๋ยวเราเคลียร์ กิ่งใบยูคาออกหมดก็น่าจะโอเคนะครับ ตัวนี้ต้นที่สองนะครับ ล้มไม่ตรงเป้าหมายนะครับ แต่ก็ยังดีที่ว่า มันอยู่ขอบสระนะครับ แก้ไขได้ง่ายนะครับ ตอนนี้ก็ แก้ไขเรียบร้อยเลยนะครับ